อ๋อฮูหยินบอกว่าวิ่งแล้วนอนหลับง่าย
สว่างไปจริงๆ
ฮะ ไม่ได้เพิ่มนะขอรับจุดเท่าที่ผ่านมา
ท่านว่าสว่างไปไหม
คนในจวนคุ้นชินกันหมดแล้ว
เมืองซีเฉินมีผ้าอยู่ชนิดหนึ่งบังแสงสว่างได้ตัดม่านมาสักผืน
ขอรับ
แล้วก็ ต่อไปตะเกียงตรงนู้นไม่ต้องจุดแล้ว
อ๋อ อ๋อ เออ
ประหยัดได้ก็ประหยัด
ขอรับ ประหยัดเหรอ
ผู้บัญชาการ
บุกรุกก็ทำมาแล้ว เข้ามาเถอะ
ลงมาเร็วเลย ผู้ตายสิบสองคนในวัดซีหมิงตรวจสอบตัวตนครบแล้วคู่ศพเหล่านี้ส่วนใหญ่รู้จักกันก่อนตายชอบอยู่ด้วยกันบ่อยๆแต่ว่ามีอยู่สองคู่ไม่พบว่าเคยเกี่ยวข้องกัน
ไหนว่าหน่วยองครักษ์ชั้นในมีประสิทธิภาพทำไมป่านนี้ยังสืบไม่ได้อีก
บุรุษล้วนเป็นลูกขุนนางเพียงดูรูปร่างหน้าตาและอาภรณ์ก็ระบุตัวตนได้แต่ศพของสตรีล้วนถูกทำลายโฉมถ้าไม่มีทะเบียนจึงใช้เวลานานอีกอย่างเวลาที่หายตัวไปกับเวลาที่เสียชีวิตก็ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันเหรอ ศพของบุรุษด้วยเหรอ
ขอรับ น้อยสุดห่างกัน สองสาม เดือนนานสุด หนึ่งถึงสอง ปี
คนร้ายจับเหยื่อไปขังไว้นานเพียงนี้เชียวเหรอ
เช่นนี้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยง คนตายตรงกับรายชื่อคีติกาที่หน่วยอี้เหลียงได้มาไหม
ตรงขอรับพวกนางคือคีติกาที่หายตัวไป
คือคีติกาทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ไม่ชอบกล
ตรงไหน
เครื่องประดับที่สตรีเหล่านี้พกติดกายไม่ชอบกล
ท่านลองดูชิ้นนี้
อืม ไหนดูสิโอ้โห งามประณีตยิ่งนัก แค่มองก็รู้ว่าเป็นของดีแน่นอน
งามอย่างที่ว่าจริงๆ
ข้ารู้สึกไม่ชอบกลตั้งแต่วันนั้น เครื่องประดับพวกนี้ดูฝีมือประณีตกว่าเครื่องประดับชิ้นอื่นๆ ไม่เหมือนทำจากโรงหลอมทั่วไป ของพวกนี้คีติกาธรรมดาน่าจะหามาได้ยาก ข้าไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ ฉุยฉุยเคยบอกว่าช่างที่ฝีมือเลื่องชื่อจะทิ้งสัญลักษณ์ไว้บนผลงานของตนเอง
ช่างหลอมจินจากโรงหลอมปี้เจียงเคยอยู่กองเครื่องประดับในวังทำเครื่องประดับให้ชนชั้นสูง เปิดมาแค่สิบปีก็ชนะโรงหลอมหลายร้อยปีได้ กลายเป็นที่หนึ่งในเมือง
กลับดีๆนะขอรับ
อืม
แขกคนสำคัญมาเยือนไม่ทราบว่าอยากเลือกชมสิ่งใด
ปิ่นปักผม เอาของที่ดีที่สุดในร้านมาให้หมด
ขอรับ ฮูหยินถูกใจหรือไม่
อืม อันนี้
ฮูหยินสายตาเฉียบแหลมนี่คือ
เท่าไหร่เหรอ
ห้าสิบตำลึงเออเออเออ
ข้าบอกแล้วว่าคีติกาธรรมดาซื้อไม่ไหว ท่านพี่ ข้าอยากซื้ออันที่สวยหน่อย รอเจ้าของร้านมาให้เขานำชิ้นที่ดีที่สุดมาดีไหม
ชาจือซุนคือเครื่องบรรณาการ ชาจือซุนจากหยางเซียนยิ่งเป็นชาชั้นยอด ข้าเคยได้รับพระกรุณาประทานมานิดหน่อยแต่เก็บไว้ในจวนไม่กล้าชงดื่ม ร้านพวกเจ้าใจกว้างยิ่ง
นี่เป็นของสะสมของเถ้าแก่ แขกสำคัญมาจึงยอมนำออกมา
เจ้าของร้านยังไม่มาเหรอ
ไอ้ยะ ที่แท้ก็ผู้บัญชาการกับฮูหยินผู้บัญชาการทั้งสองท่านมาเยือนในวันนี้มีเรื่องใดชี้แนะ
ถ้าหากข้าจะ